หลายคนคงจะรู้ดีกันนะครับว่าวัฒนธรรมฮิปฮอปหรือวัฒนธรรมการแรปเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นมาจากประเทศไทย เช่นเดียวกับคำว่า hood ที่มีความหมายว่า ย่านที่อยู่อาศัยของคนยากจน หรือย่านที่มีปัญหาอาชญากรรมเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้ง รวมถึงยาเสพติดที่แพร่หลาย สามารถหาซื้อกันได้ง่ายมากในย่านนั้น ซึ่งจะเป็นคำพูดที่แรปเปอร์หลาย ๆ คนในต่างประเทศ ใช้พูดเพื่อ shout out ที่ที่เขาเคยอยู่มา หรือที่ที่เขาจากมาอะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งสำหรับใครที่ไม่เข้าใจเนี่ยคำว่า hood เนี่ยก็จะมีความหมายคล้ายคลึงกับคำว่าแก๊งสเตอร์หรือคำว่า street gang อะไรประมาณนั้นนะครับ หรือถ้าให้ยกตัวอย่างง่ายๆในประเทศไทยเนี่ยก็คงจะหมายถึงสลัม หรือย่านที่อยู่ของคนยากจนในประเทศไทย ซึ่งมันก็คงไม่แปลกใช่ไหมครับ ถ้าเป็นแรปเปอร์ที่เคยอยู่ที่นั้นจริง ๆ แล้วพูดถึงจุดที่เขาเคยผ่านมาหรือจุดที่เขาได้เติบโต ซึ่งถ้าให้พูดถึงแรปเปอร์ประเทศไทยที่พูดถึงสลัม หรือพูดถึงจุดที่เขาได้เติบโตมาเนี่ยผมก็ขอยกตัวอย่างสักสองคนละกันนะครับอาทิเช่น เป้ เนื้อหาเพลงก็จะพูดถึงชีวิตที่เขาได้ตื่นเช้ามาเจอกับคนรอบตัวในย่านสลัม ที่จะมีตั้งแต่คนเสพยา คนขายยา รวมถึงเหตุการณ์ต่างๆ ในย่านสลัม ซึ่งก็อยากให้หลายๆ คนที่ยังไม่เคยฟังไปหาฟังกันนะครับ เพราะว่าเพลงที่ผมได้ไปฟังมาเนี่ยถ่ายทอดอารมณ์ของสลัมได้ดีมากๆ ยังกับเราได้ไปอยู่จุดนั้นเลยนะครับ ส่วนคนที่สองเนี่ยผมขอยกตัวอย่างเป็นโฟแบงแล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เราจะไม่พูดถึงดราม่าของโฟแบงนะครับ เราจะพูดเฉพาะเรื่องที่เขาถ่ายทอดออกมาในเพลง แต่ถ้าสำหรับใครที่อยากฟังดราม่าของโฟแบงเนี่ยก็คอมเมนต์กันมาไว้ได้เลยนะครับ กลับมาที่เพลงของโฟแบงกันต่อนะครับ เพลงของโฟแบงเนี่ยก็จะพูดถึงชีวิตประจำวันในสลัมของเขา ที่จะ shout out ถึงบ้านเกิดที่เขาได้เติบโต ได้ใช้ชีวิต ได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ จากจุดที่เขาเคยอยู่ จุดที่เขาเคยเติบโตมา ซึ่งสองคนที่ผมยกตัวอย่างขึ้นมาเนี่ย มันก็ไม่แปลกเลยใช่ไหมครับ ที่แรปเปอร์คนคนหนึ่งเนี่ยจะพูดถึงจุดที่เขาได้เติบโต และจุดที่เขาได้ผ่านมา แต่มันดันมีแรปเปอร์คนหนึ่งครับ ที่เขาได้มีชีวิตที่สุขสบายชีวิตที่ไม่น่าจะยากลำบากเหมือนคนที่เกิดในย่านสลัม เพราะถ้าให้พูดตรงๆเนี่ยถ้าคุณมีเงินใช้โดยที่คุณไม่ต้องคิดหน้าคิดหลังเนี่ยแค่นี้คุณก็สบายมากแล้วนะครับ เพราะถ้าคุณเกิดในครอบครัวที่มีทุกอย่างพร้อมเนี่ยแบบนี้จะไม่เรียกว่าสลัมนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราเข้าสู่ประเด็นดราม่าที่เราจะพูดกันดีกว่านะครับ ซึ่งดราม่าที่เราจะพูดกันวันนี้เนี่ยก็จะเกี่ยวกับแรปเปอร์ J-SAD หรือเจแปนลูกชายคนเดียวของแจ๊สสปุกนิกปากปิยองกุ๊กกุ๊กซึ่งหลายคนก็น่าจะรู้จักพ่อของเขาอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าพ่อของเขาเนี่ยเป็นตลกชื่อดังในประเทศไทยของเรานะครับ แต่ว่านอกจากมีความสามารถด้านตลกและนักแสดงเนี่ยแจ๊สก็เคยทำเพลงนะครับ และเคยอยู่ในวงการฮิปฮอปของเราด้วย เคยเป็น พี ดี ในรายการ Show Me the Money แต่พักหลังๆเนี่ยเหมือนจะผันตัวไปเป็นนักแสดงแบบเต็มตัว และได้มอบ เอ เค เอ J-SAD ให้กับลูกชายได้มาทำต่อในวงการฮิปฮอปของเรา แต่เนื้อหาของเพลงเนี่ยจะไม่มีความคล้ายคลึงกันเลยนะครับ อาจจะเป็นด้วยวัยที่ต่างกันในขณะที่ทำเพลง หรือสิ่งต่างๆที่ได้เสพในชีวิตประจำวัน รวมถึงสังคมที่หล่อหลอมให้เขาได้พูดอะไรแบบนั้นออกมา สิ่งที่เสพเนี่ยผมไม่ได้หมายถึงยาเสพติดหรืออะไรอย่างใดนะครับ แต่ผมหมายถึงสื่อ และแนวเพลงที่เขาได้เสพในทุกๆวันนะครับ เพราะผมเชื่อว่าแรปเปอร์ไทยหลายๆคนเนี่ยพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยก็ต้องหาอะไรใหม่ ๆ ให้กับตัวเอง และได้ไปเสพสิ่งต่างๆในโลกโซเชียลจนลืมความเป็นตัวเองไปนะครับ ถ้าให้ผมยกตัวอย่างชัดๆหนึ่งคนเลยเนี่ย ก็ขอยกตัวอย่างยังเจบัตรอุดรของเราละกันนะครับ เพราะว่าด้วยเนื้อหาเพลงที่เขาจะพูดถึงความเป็นแก๊งๆนะครับ แต่พอมีเรื่องจริงๆเนี่ย ไปดูคลิปกันดีกว่า ผมขอไม่พูด
อ่ะพูดง่ายๆเลยไอ้เบสไอ้เบสมันของมวยแหละ
ผมไม่มวยพี่ผมยอมแพ้ไปเลยให้มันชนะไปเลยพี่
อ่ะแล้วมึงมึงไม่ไม่ต้องมานั่งบีบไม่ต้องมานั่งพูดอะไรอีกแล้วนะ
ครับผม
ไม่ได้นะรอบหน้าพวกมันไม่ยอมนะ
ครับพี่
ถ้ามึงเขี่ยบอลก่อนนี่คือ เปิดศึกกันเลยนะ
ครับอาจารย์
โอเครู้เรื่องแล้วน้องชาย
มันก็ดิสผมในเพลงเหมือนกันนะพี่ เรื่อง
เนี่ยเนี่ยหมายถึงเนี่ยตั้งแต่ตอนเนี้ยตั้งแต่ตอนเนี้ย
อย่างที่ได้รับชมกันไปเลยครับ ส่วนตัวช่องของเราเนี่ยไม่ได้สนับสนุนความรุนแรงนะครับ แต่ในเมื่อคุณพูดในเพลงของตัวเองเกี่ยวกับความรุนแรง และการท้าทายคนอื่น เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งเนื้อหาที่คุณเคยแรปลงไป เนื้อหาที่คุณเคยพูดท้าทายคนอื่น วันหนึ่งมันก็จะวกกลับมาหาคุณเอง และในเมื่อถึงวันนั้นจริง ๆ และคุณไม่ได้แสดงออกมาเหมือนที่เคยพูดในเพลง มันก็จะทำให้ตัวของคุณเองเนี่ยดูตลกดูแคปอะไรประมาณนั้นนะครับ ส่วนสำหรับดราม่าของ J-SAD J-SAD ของเราเนี่ย ก็ผมบอกได้เลยว่ามันเป็นเรื่องที่ผมก็ฟังแล้วรู้สึกแปลกใจเหมือนกันนะครับ ว่าทำไมเนื้อหาเพลงที่เขาได้แรปลงไปเนี่ย มันไม่เหมือนกับภาพที่เราเห็น หรือสิ่งที่เราเคยได้ยินกันมาก่อน เอางี้ดีกว่าครับ ก่อนที่คนดูจะตัดสินเนี่ย เดี๋ยวคนดูลองไปฟังกันก่อนดีกว่านะครับ ว่าเนื้อหาเพลงของ J-SAD หรือ J-SAD เราเนี่ยได้แรปไว้ว่าอะไรบ้างนะครับ
Fucking bitch พอมึง talk shit verse สองกูไม่ได้แซมแต่มันคือเรื่องจริงเด็ก underground came from มาจากใต้ดินนี่นั่นมันสร้างเรื่องกันเห็นเห็นไม่ใช่แค่ได้ยินมึงเกลียดกูให้ตายแต่สุดท้ายกูก็ยังได้บินก็ถามว่า J-SAD เนี่ยแม่งมาจาก hood ไหมกูในของจริงเย็ดแม่กู hood ไทย I don't give fuck ว่าพวกมึงจะ hood ไหนเล่นกับพวกกูมึงคิดดูว่ามันจะคุ้มไหม
ประมาณนี้เลยนะครับ คืออย่างที่ผมได้บอกไว้ในต้นคลิปเนี่ย ถ้าจะพูดว่า hood เนี่ย มันต้องคล้ายคลึงกับคำว่าสลัมนะครับ ซึ่งส่วนตัวที่ผมมองเนี่ย ถ้าเป็นลูกชายของตลกชื่อดังที่มีฐานะค่อนข้างโอเคนะครับ ไม่แบบไม่ยากจนหรือไม่ได้อยู่ขั้นแบบปานกลางด้วยซ้ำไปนะครับ แบบมีกินมีใช้เลยแหละ และเมื่อพ่อของเขาอยู่ในฐานะที่เป็นแบบนั้นเนี่ย คงไม่ปล่อยให้ลูกชายไปอยู่ในที่ที่ลำบากขนาดนั้น โอเค คนดูผมได้ไปเลื่อนหาเกี่ยวกับชีวิตของเจแปนและได้ไปเจอคลิปวิดีโอวิดีโอหนึ่งนะครับ ที่เป็นคลิปวิดีโอพ่อแม่ลูกจับเข่าคุยกันเกี่ยวกับชีวิตที่ผ่านมาของลูกชายนะครับ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับ
จริงๆ อยากได้ทุกอย่างคือได้ทุกอย่างจริงทิ้งบัตรเครดิตไว้ให้หนึ่งใบในวงเงิน สามหมื่น บาท แล้วก็ให้ใช้เงินอ่ะวันละ สิบ ปอนด์เป็นเงินส่วนตัวอีก
ไปไปถึงช่วงแรก ลง Facebook ให้แบบคิดเจ็ดแค่ลูกกูมีเข็มขัดกุชชี่ กับแว่นแซงโอลอง
นี่นั่น
อย่างที่ท่านผู้ชมได้รับชมเลยครับ เนื้อหาที่เขาได้แรปลงไปในเพลงของเขาเนี่ยมันดันไม่เหมือนกับชีวิตจริง ๆ ของเจ้าตัวนะครับ หรือทำให้เสียงตอบรับหรือคอมเมนต์เนี่ยไปในทิศทางที่ค่อนข้างจะแย่มากนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างขึ้นมาอ่านสักเม้นสองเม้นละกัน ลูกคนรวยเบียวสลัม แจ๊สบอกกู hustle แทบตาย ลูกชายอยากเป็นสลัมเฉย ก็อย่างที่เห็นเลยครับ เหมือนคนดูเนี่ยจะเห็นไปในทิศทางเดียวกันหมดเลยนะครับ แต่ยังไม่จบครับ ผลของการกระทำของ J-SAD เนี่ยมันทำให้คนในวงการเนี่ยไม่ชอบนะครับ และได้ปล่อยเพลง diss J-SAD ซึ่งเพลง diss เนี่ยก็จะมีชื่อว่ามึงไม่ใช่เด็กสลัม ซึ่งเดี๋ยวผมจะเปิดให้ฟังสั้นๆละกันนะครับสำหรับเพลงเต็มเนี่ยก็ไปหาฟังกันได้เลยนะครับ ตอนนี้เพลงก็ drop เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
มึงไม่ใช่เด็กสลัม มึงไม่ต้องพยายามไอ้เหี้ย มึงไม่ใช่เด็กสลัม มึงไม่ใช่เด็กสลัมหรอกไอ้เหี้ย มึงไม่ได้มาจากสลัมไอ้เหี้ย ไม่ได้ใกล้เคียงสักนิดไอ้เหี้ย กูมีหนึ่งคำถาม ว่ามึงจะสลัมกี่โมง มึงเกิดมาแบบฟ้าประทาน แต่มึงดันทำตัวให้โลมึง
ก็คนดูไปหาฟังกันได้เลยนะครับ ตอนนี้เพลงก็ drop เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และหลังจากที่ปล่อยเพลง diss ได้ไม่นานเนี่ย ฝั่งของ J-SAD ก็ได้ทำการตอบกลับผ่านทางไลฟ์สด TikTok นะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันดีกว่า
คอมเมนต์ถามมาเข้ามาครับว่ามีอะไรกับ ISSAPEN ครับเล่าได้ไหมครับ
แบบไม่ได้พี่ก็ไม่รู้อ่ะพี่ไม่ได้สนใจอ่ะผมไม่ได้รู้จักกับเขาด้วย
อืมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นถูกต้องใช่ปะ
ใช่ ใช่ใช่เขาถามแบบมีปัญหาอะไรคือตัวผมอ่ะไม่ได้มีปัญหาอะไรเว้ยแต่เขาอะอาจจะมีปัญหากับผม
beef แบบออนไลน์หรือ beef แบบเวทีอันไหน impact กว่ากัน
ถ้าถามเราที่พี่ชอบใช่ปะ
อืม
ถ้าพี่ชอบพี่ชอบออนไลน์เว้ยมันแซมกันมากกว่า
อืม
มันคือแซมอ่ะ มันแซมแล้วเราเราถ้าเราเป็นคนดูอะเราฮาใช่ปะล่ะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่แต่ถ้าหน้าเวทีอ่ะมันจะเห็นเลยว่าใครเอาไม่เอาใครยังไง
อืม
มันจะวุ่นวายกว่าแต่ถ้าถ้าในออนไลน์อ่ะมันจะเป็น feel แบบ story เลยเว้ยมันมีให้อะไรให้ดูอ่ะให้เข้าใจอ่ะ
อืมเคยเจอ beef ที่แบบว่าคิดว่าล้ำเส้นจนไม่แฟร์ปะ
ก็ไอ้เหี้ยเนี่ยแหละที่มันด่าพี่เลย
แล้วมันด่าว่าอะไร
คือแบบไม่ได้รู้อะไรกับผมเลยอ่ะ อย่างแบบ เรื่องสลัมกี่โมงเนี้ยมันไม่จำเป็นต้องต้องพูดอ่ะคือแบบ มันไม่รู้จักพี่อ่ะเองเข้าใจใช่ปะ
อืมอืมอืมเข้าใจ
ไม่ได้หมายความว่าไม่รู้จักแล้วด่าไม่ได้ไม่รู้จักก็ด่าได้แต่หมายถึงว่าสิ่งที่คุณด่าคุณมั่นใจหรือยังว่ามันคือความจริงเพราะคุณไม่ได้รู้จักผม
อืม อืม
ถูกปะ
ถ้าวันหนึ่งเนี่ยต้องทำ diss track กลับเนี่ยจะจัดแบบไหนปะ
ถ้าวันหนึ่งต้องทำ diss track กลับ
ไม่ได้หมายถึงใครนะครับไม่รู้นะครับไม่ได้หมายถึงใครไม่รู้ไม่รู้เรื่อง
ถ้าต้อง ทำเพลง diss กลับ
อืม
ก็อาจจะสุดอยู่แล้วอ่ะขนาดเราทำเพลงของเรา เราทำเพลงชีวิตเราอะไรเงี้ยมันยังเราก็ยังทำดีเลยถ้าเกิดเราไปทำ diss มันก็คงสุดอยู่แล้วอ่ะ
อืม
และแค่นั้นยังไม่พอนะครับ โอ้โห beef นี้เดือดมากบอกเลย หลังจากที่ J-SAD ได้ตอบกลับเนี่ย ฝั่งของ ISSAPEN ก็ได้ตอบกลับเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังกันดีกว่าว่าเขาว่ายังไงบ้าง
ตื่นมาก็บันเทิงเลยสัตว์ มีคนส่งเรื่องมึงให้กูเต็มนะ กูพยายาม ดูบ้างไม่ดูบ้าง กูไม่ค่อยมีเวลา กูจะพูดสั้นๆนะ เท่าที่กูรู้มา หนึ่ง เอ่อ กูไม่ไลฟ์สด แล้วก็กูไม่ไปไลฟ์ที่อะไรแน่นอน กูไม่ใช่สตรีมเมอร์ กูไม่ใช่ TikToker มึงจะไลฟ์แพมโชว์กลางอะไรที่อะไรของมึงไปเรื่อยก็เรื่องของมึง มึงฆ่าตัวเองอยู่มึงรู้ปะสอง เรื่องท้าตีท้าต่อยอะไม่ต้องพูดในอินเทอร์เน็ตเยอะหรอกถึงเวลาก็เห็นเองแหละไอ้เหี้ยคนติดตามกูเขาก็รู้กูเป็นยังไง สาม มึงบอกกูไม่รู้จักกู กูใคร แต่มึงโพสต์ว่ากูมีชื่อนะ แล้วก็ยอดวิวก็เห็นอยู่ ถ้ากูไม่อยากพูดไปสี่มึงเอ๋อไอ้เหี้ย
ก็สำหรับเพลงเต็มเนี่ยเดี๋ยวผมจะ drop ไว้ใต้ description แล้วกันนะครับ ก็ไปหาฟังกันได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมก็ไม่มีอะไรพูดไปมากกว่านี้แล้วนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ช่องเราเนี่ยอัปเดตข่าวสารฮิปฮอปดราม่าและมีมตลกตลกทุกวันเลยนะครับผม ก็สำหรับคลิปวิดีโอหน้าเนี่ยคนดูอยากให้ทำเกี่ยวกับแรปเปอร์คนไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอตัวไปก่อนนะครับ See you bro.